สวัสดีครับ ผมนายศิวกร เจริญ ชั้นปีที่สองทับสามรหัสนักศึกษาศูนย์เจ็ดศูนย์ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุกัญญามีศรีค่ะ ชั้นปีที่สองทับสามค่ะ รหัสศูนย์แปดเจ็ดค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำเราจะมาสร้างหมอกในขวดนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราเตรียมอุปกรณ์เลยนะคะ คือขวดน้ำนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการบิดขวดน้ำค่ะ บิดให้เยอะเลยนะคะ เพื่อที่จะให้แรงดันมันมากนะคะ ค่ะ พอบิดได้พอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยว พอบิดได้เยอะแล้วนะคะ จากนั้นให้ทำการเปิดขวดน้ำค่ะบ่กล้าวะ <laughs> ค่ะ ก็จะได้หมอกในขวดแบบนี้นะคะ ค่ะ การที่เราบิดขวดน้ำนะคะ ให้แน่นทำให้เกิดแรงดันของขวด แรงดันของขวดมากจึงทำให้เกิดความร้อนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ